คนนี้ไม่ได้ไปนะครับเขาไปคนเดียว <laughs> ไม่มีใครไปเลยตรงนี้ <laughs> เขามาส่งเฉยๆมาส่ง <laughs> กำลังเข้าสนามบินแล้วนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนชุดแล้วนะครับเราจะไปเข้าเกตเดี๋ยวไปเช็คอินก่อน เช็คอินกันให้เรียบร้อย ตามนี้เดี๋ยว เราน่าจะไปเช็คตรงนู้นอยู่ตรงนู้นนะ ใช่หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมชุด เปลี่ยนเป็นงี้จากตอนแรกเป็นคลิป กำลังขับรถมาใช่ไหม คือว่าอันนี้มันผ่านมาประมาณ2วันแล้วนะครับเพราะว่าผมถ่ายไว้ก่อนอันนี้เพิ่งถึงสนามบิน ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้แทนนะฮะเราจะทำสคริปต์แล้วกันบางจุดบางช่วงนะอะไรเงี้ย นี่คือสภาพคิว Air Japan นะครับอีกด้านอีกสักพักหนึ่ง นี่นะครับ มีกระเป๋าล่างกันนะครับผมเป็น backpacker นะครับ มีกระเป๋าข้างหลังกับกระเป๋าหน้า แล้วก็กระเป๋าคาด3ใบ ตอนนี้เข้ามาใน gate แล้วนะครับผมเรียบร้อยโคตรยุ่งยากเลยเนาะ ของมันเต็มตัวมันก็ถอดทุกอย่างเลย
ไอ้เต็มตัวไปหมดเลย
ใช่เต็มตัว เดี๋ยวจะเดินไปเข้าแถว gate ที่เราจะขึ้นเครื่องกันนะครับ น่าจะไกลอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาสรุป ค่าเดินทางในครั้งนี้กันนะครับ ก็จะมี ค่าตั๋วเครื่องบินทั้งหมดคนละ 12,555 บาท น่าจะประมาณนี้ ก็ ขาไปไม่รวมกระเป๋าขากลับรวมกระเป๋าได้ 20 กว่ากิโลกรัม ส่วนค่าที่พักทั้งหมด 13,000 นะครับ เป็น 11 วัน 10 คืน น่าจะประมาณนี้ หรือว่า 12 วันไม่รู้ คนละ 4,500 ครับ ถูกมาก ถือว่าถูกมากๆ ส่วนมีประกันของซอมโปะทั้งหมด 400 กว่าบาท 400-500 ประมาณนี้ครับ แล้วก็มี ตั๋วรถไฟ รวมๆประมาณ2,000 กว่าบาท รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ 10,000 18,000 19,000ไม่ถึง 20,000 เลยถูกมาก เป็นการเดินทางที่คุ้มค่าและประหยัดมากๆ วาดใครไม่รู้แต่วาดเล่นครับวาดเพลินเลยนี่ ชาร์จแบต ไม่มีโทรศัพท์ ตอนนี้ตี 2แล้วครับ จะขึ้นเครื่องแล้ว ในที่สุด
Ladies and gentlemen, kindly give way for other guests to proceed to their seats. Please be seated according to the seat numbers shown on your boarding passes and stow your luggage in the overhead compartment.
เตรียมบินครับเตรียมบิน
ข้อบังคับของพระราชบัญญัติการเดินอากาศ ซึ่งจะมีโทษ ทั้งจำ ทั้งปรับ ขอบคุณค่ะ
This is an announcement from Animal Bulletin Service and Plant Protection Station of Ministry of Agriculture, Forestry and
ลงจอดโดยสวัสดิภาพนะครับตอนนี้ ภารกิจต่อไปเข้าตม.ไป ยินดีต้อนรับสู่ประเทศญี่ปุ่นประเทศที่ใครๆก็มาถ่าย vlog กันนะครับ เต็มไปหมดเลยตอนนี้ทั่วบ้านทั่วเมืองคนไทย ไปไหนมาไหนก็ต้องถ่าย vlog นะครับอ่ะเอาเลยกดสักตู้กดสักอัน อย่างแรกเลยนะครับหาข้าวกินครับจะเที่ยงแล้ว มาแล้วครับ ของเราอันนี้เนาะ เดี๋ยวบัตรรถไฟใช้พรุ่งนี้นะครับผม
อันนี้มันบอกว่าไปผู้บานาชีอันนี้ไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้ดูมันไปทางไหน เออเราไม่รู้ว่าดูไปทางไหนอะประเด็นอะเมื่อกี้ เกเซนาริตะ
เหรอ
เราต้องมาที่ไอเนี่ย
อ่า
โฮซุโนโมริ ดูนี่ใช่ไหมโฮซุโนโมริไหม
สภาพตามองไม่เห็น
ไปพักผ่อน ถึงสถานีแล้วครับที่พักเรา อากาศตอนนี้ประมาณสัก20 องศา หรือต่ำกว่านั้นนิดหน่อย รอกดเงินกัน ตรงนี้ไม่มี เซเว่นเข้าเซเว่นเหรอ
ไปไหมอ่ะ
อ้าวเข้าทำไมอะ เดิน อันนี้กระชับปองครับ
ไม่ใช่เออมั้ง
ปาจิงโกะ
ลิงโกะ
กระชับปอง <laughs> ดังอยู่นะ
อุ้ยแม่งขู่ขาด
ดังอยู่นะครับ <laughs> ยังครับยังไม่ถึงครับ อีกสักประมาณ2 ซอย นี่นะครับที่พักถึงแล้ว <coughs> เป็นไงบ้างอ๋อมาละ นี่ห้องนอนนะครับเป็นอย่างนี้ ที่พัก โอเค เนื่องจากไม่ได้ถ่าย footage ที่พักเอาไว้เยอะนะครับเพราะว่ากลัวรบกวนเจ้าของบ้านแต่ที่จริงก็ขออนุญาตเขาไว้แล้วนะครับ <laughs> ก็เลยมันไม่ค่อยมีคลิปเท่าไหร่เพราะงั้นดูเป็นภาพออกไปนะครับ แสดงว่ามันเป็นแมวขี้เล่นอยู่นะ
แมวเชื่อง
ใช่
เอล
พิปปี้เนาะ
ปิ๊ปปี้ is that okay?
น่าดมหมอแล้วเอาไปเล่นไหมนี่
แล้วค่อยออก คุณบุ๊ค
ครับ เรามาเคลียร์อะไรกันก่อนไหมแล้วก็ค่อยออก
โอเค Jesus Christ
โอ้เดี๋ยว ผมขอเสื้อผ้าออกวางตรงนั้นนะ วางได้ไหมเนี่ยวางได้ไหม
ญี่ปุ่นแท้ๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเสื้อผ้าผมไว้ตรงนี้โอเค
toilet กับ bathroom ของที่ใช่ปะ กลิ่นมันเยอะไปหน่อย กลิ่นหญ้าเยอะมากเลย แบบญี่ปุ่นจัดเลยกลิ่นมันไม่ได้คุ้นด้วยนะ
ไม่ ในบ้านหรืออะไร อ๋อใช่มันเป็นกลิ่นมันจะมีกลิ่นของความเป็นญี่ปุ่นอ่ะผมก็พูดไม่ถูกอ่ะ
กลิ่นญี่ปุ่นด้วย
เอาจริงๆอีกที่ผมไม่ได้ตลก
ทำไมวะ นั่งอย่างนี้
ไปดมเสื้อผมแล้วอีก
อีโก้ยไหนนะ ไปกินข้าวไหมพี่อัน
เดี๋ยว ไปเดี๋ยวไปแป๊บนึงของออกให้ครบก่อน
อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับ เหลือจริงวะ
ไป
สรุปเรากินอะไรแค่นี้ปะ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันครับไป
มันดูเป็นแบบย่านหมู่บ้านที่เงียบ
ใช่ตรงนี้คือชนบทจ่ายนะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะ
ไอ้
ตรงที่เราพักกันนะพี่อาร์มันก็ประมาณนี้แหละเนาะแต่ว่ามันยังมีโรงเรียนไง
มันเขียวโคตรเยอะเลย อันนี้เขาถอยทิ้งไปมาสิเลย
มัสโดมันยังติดไอ้นี่อยู่
มันติดเมืองอยู่
เฮ้ยเนี่ยเปลี่ยนสีแล้วเนี่ยต้นเนี้ย
เยี่ย
สวยอยู่นะ
ไม่รู้เรื่อง
ตอนแรกก็บอกแล้วว่าเอ้ยเดินได้เดินได้ไกลๆไม่ถ้าเราเดินกันอย่างเงี้ยมันได้อยู่นะว่าถ้าเดินมีของเลยไม่ค่อยได้
เดินได้ฉุดเลยครับ
บ๊ายบาย โตเกียวทาวเวอร์ โตเกียวทาวเวอร์ปลอม ถึงแล้วเราสันกับกัสโซ่ อันนี้ลูกทัวร์เรานะครับไปกินข้าว <laughs> หิวข้าวโหเป็นที่อย่างกว้างอ่ะดูอะ <laughs> เหลือมัน วิ่งครับวิ่งวิ่งนี่อย่างนี้แหละ
ไม่ก็ไม่ได้เที่ยวด้วยกันแล้วก็ไปเที่ยวกับ
Gusto Fish เมนู
ใช่วะ
ผมน่าไม่เอาไม่แพงนะ
700 เยน ของกิน บางๆกินหมดเลย มีโตโดเรีย อันนี้ถูกมากเลย500 เยน2 เยนรวม
Hamburg steak topped with fried egg อันนี้ถูกดีนะ700 ไม่มีเป็นเซตด้วยเหรอ
แล้วนี่คืออะไร ใช่เอาไปเซ็ตไหมล่ะ
900โห
ไม่มันรวมแบบแล้วมัน 1,600
ไม่อันนี้รวมแบบคือ 1,000 พัน
3 คน
คุณเงี้ยผมก็ได้ไหม หรือยังไงหรือจะกินกันหมดเลย เดี๋ยวสั่งรอของพี่อาร์มก่อนเดี๋ยวให้สั่งพร้อมกัน
เซตได้ไหมของเราปะ
นี่มาแล้วของใครครับ ใช่ไหม
นี่ไงของเราของเราของเราใช่ปะ
ใช่ไหม ใช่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 โอเค นั่นของพี่อาร์มปะ
ใช่ เป็นนั้นแหละ
แต่กดน้ำมาคุณเอาน้ำมา
มันเป็นเกอร์
นี่นะครับ
ผมวางไว้ตรงนี้นะคุณ
ใช่น่ากินน่ากินเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดีกว่า อันนี้ลองชิมพิซซ่านะครับหน้าอะไรวะมาการิต้า อันนี้เป็นสเต็ก อันมันน่ารักเนาะ เฮ้ยแต่คาราเกะพี่ได้เยอะเนี่ย ดูเยอะอยู่นะ
บุ๊กเอาไว้ฝั่งนู้นดิเหี้ยร้อน
โอเคครับเดี๋ยวลองชิมแกงกะหรี่
จานไหมเอาจานร้อนไว้ตรงกลางกันน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้ผมโดนนะสะดุ้งเลย
เข้มข้น ข้นเข้มข้นอร่อยดี อร่อยอร่อยดี เป็นไงครับ อันนี้โอเค เรียบร้อยครับเกลี้ยงครับนี่ เยี่ยมมากอร่อย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ราคาก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
กัน ถ้าหารกันนะถูกอยู่
<laughs> ถ้าอาหารก็ถูกอยู่ ถึงซุปเปอร์แล้วจ้า ชื่ออะไรนะครับตุยส
น่าจะใช่แหละ มันมาคำไม่
นี่ 98 เยนเองอะดูอะไรนะ ถูกอยู่
อ๋อตัวน้อย
ขนม
นี่ถูกมากเลยนะ
ถูกๆนะของถูกนะเนี่ย น้ำ78 เยนเอง ตู้เย็นเขาให้ใช้ใช่ไหมจะได้ซื้อนมไป
ใช่
เนี่ยคุณแฮมเบอร์กชิ้นเล็กๆอะ กูหลบก่อน
ผมว่าจะซื้อพวกของแบบที่มันเป็น
เชียร์เนื้อวัวไม่กิน ข้างบนนู้นนะครับดาดฟ้าญี่ปุ่น พักเที่ยงก็ไปกินข้าวข้างบนนั้นนะ เห็นบันไดปะ คนดูอาจจะมองว่าน่าเบื่อนะครับถ่ายไปเรื่อยตอนนี้คือมันไม่มีอะไร <laughs> ตื่นตาตื่นใจวันแรก <laughs> ทุกคนไม่เหนื่อยอยากกลับไปนอนก่อน โชลินจิ
โอ้ 700เมตร
Temple
เดินเป็นโลเลยเหรอ โอ้นี่ไงโรงเรียนชื่อซากุระ
เนี่ยครับซากุระโอ้ยไฟแดงไฟแดง <laughs> ลืม
หลอน
อ๋อสร้างตั้งแต่ปี1792นะครับไม่ใช่หรอกไม่รู้ นานเกิน เฮ้ยเนี่ยใบไม้เป็นสีนะฮะ บน
ผมว่าเฮียมันขึ้นลงขึ้นลงเลยเฮีย
คุณดูดิคุณดูทางนี่
เฮีย มันไม่ใช่พื้นที่ราบ
แลกกับความถูก โอ้โห เฮ้ยแต่ตรงนี้ก็สวยนะนี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยทางเนี้ย
มันสวยทุกที่อะ
โอเคครับ ออกไปซื้ออะไรกินอ้าวเปิดแล้ว ลืมนะ เดี๋ยวจะ ออกไปซื้ออะไรกินนะครับตอนนี้ประมาณสัก5 โมงเย็น มืดแล้วอะดูดิ ญี่ปุ่นมันมืด นี่กล้องมันดูสว่างนะครับแต่ว่า ภาพจริงๆตอนนี้มันมืดนะ พอสมควรเลย แล้วก็เย็นด้วย ต่ำ คือ10 กว่าองศาแล้วนะ10มา15ใช่ครับ มาหากับข้าวลดราคาครับช่วงเวลานี้ไม่รู้มันลดยังนะ เดินไปก่อน ส่วนอีก2 คนก็นอนอยู่ ไม่ได้มาด้วยไม่ออกมาละผมออกมาก่อน แต่มืดจริงนะ นี่เพิ่ง5 โมงจริงนะครับเดี๋ยวดูเวลาจริงๆก็ได้เนี่ย ตอนนี้5:33มืดแล้วอ่ะ โอเคครับทุกคนกลับมาที่ซุปเปอร์อีกรอบ แต่รอบนี้ผมมาคนเดียว มันดูของลดราคากินข้าวเย็น ไม่รู้ลดหรือยัง เนี่ยประเด็นเนี่ย ประเด็นคือไม่รู้ลดหรือยัง อันนี้ โซบะลดราคาครับจาก 348 เหลือ 301 นี่ เนี่ยมาซื้อเวลานี้แหละแต่น่าจะดึกถ้าดึกกว่านี้น่าจะได้ถูกกว่านี้แต่ผมขี้เกียจออกมาแล้วเพราะมันไกล นะครับ มี241 เยนเอง ไปกินโซบะ ดูว่าจะซื้ออะไรดี <laughs> น่ากินหมดเลยแต่ก็เหลือแค่นี้นะเพราะเขาซื้อกันหมดแล้วเนี่ย อันนี้430กับ498เอาอันนี้ก็ได้ เฮ้ยนี่คืออะไร มีแค่นี้นะ ข้าวถั่วแดงเหรอ อ่านคันจิไม่ออก <laughs> ผมน่าจะเอาเนี่ยครับอันนี้ถูก430เท่ากันเลยเยอะนะโอเค นี่หรือเอาแค่หมี่ก็พอมั้ง ตอนแรกวันนี้เอาข้าวเอาหมี่ ยากิโซบะเนี่ย อันนี้85 เยน85 เยน เป็นพุดดิ้งปะชุบ ครีมบูเร่ อ๋อโอเคให้เราสองอันนี้ก่อนลองดู อย่าลืมธรรมเนียมนะครับ กดน้ำ กดต้องหยอดตังค์ก่อน <laughs> เชีย กินแล้วร้อนๆมันเย็นตอนนี้หนาว110 เยน นี่ก็ได้นี่แหละ นี่นะครับได้ละ โอ้ยอุ่นเลย อุ่นว่ะแต่นิดนึงในนิดเดียว นี่นะครับ ชานมร้อนชานมอุ่น